สวัสดีครับผม อ่า กิมกลอยPlazaพาเลาะครับผม ดึกดื่นเที่ยงคืนบ่นอนครับ เดี๋ยว ตอนนี้ฝนกำลังรินปรอยๆครับ แต่ว่า ตอนนี้พาท่านผู้ชมนะครับ ไปใส่เบ็ดครับผม เพราะเมื่อกี้เห็นปลาแล่นอยู่ในไหนาของยายพิมพ์ครับ ก็สิพา ไปใส่เบ็ดครับ เอา เหยื่อบักหอยเชอรี่คือเก่าครับ เอาไปปักลองเบิ่งครับผมว่าช่วง เวลาฝนตกครับ อ่า ช่วงดึกๆครับผมว่าปลาสิกินเบ็ดบ่ ครับ ก็ ปกติก็จะใส่ เหยื่อ ไส้เดือนครับ แต่ อ่า ลองเบิ่งว่า หอยเชอรี่ครับ คือคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็ใส่ก็คือได้ผล ครับว่าเอา หอยเชอรี่ครับ มาเป็นเหยื่อครับสำหรับใส่ปลาครับผม รอบก่อนนี่ก็คือได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งครับ ได้ปลาข่อ ใหญ่ตัวหนึ่งครับ มารอบนี้ครับ แต่ว่าหากเป็นช่วงดึกๆครับ ว่า มันจะกินบ่นะครับ เลยสิเอาไปลองเบิ่ง ครับผม ลงมาเมื่อกี้อยู่ตรงไหนายายพิมพ์ครับ เห็นปลามันแล่นอยู่ครับผมก็เลยว่าสิลองเอาไปปักเบิ่งครับ ถ้าได้ผลก็ถือว่า ปลาก็ยังกิน เหยื่ออยู่ในช่วงที่ฝนตกครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ อ่า พายุเข้าครับ ฝนก็ตกอยู่เบิดมื้อครับผม พอดี อ่า ช่วงรอบดึกครับก็เลยลงว่า จะมาปักเบ็ดลองเบิ่งว่าปลามันจะกินเหยื่อบ่ครับ เพราะว่าเวลาฝนตกอะครับ อาหารปลามันก็จะหลายครับบ่ว่าจะเป็นพวกไส้เดือน ครับผม มันก็เป็นอาหารปลาอยู่แล้วครับ แต่ที่นี่ก็ลองเอาอาหารใหม่ๆลองอาหารแปลกครับไปให้ ใส่ล่อลองเบิ่งว่ามันจะเข้าบ่ครับผม ไปกันครับผม ครับตรงนี้ก็เป็น พอดีเป็นทางน้ำไหลครับ เป็นคลอง คลองปล่อยน้ำออกจากบ่อปลายายพิมพ์ครับ จะมาลองใส่เบิ่งว่ามัน ปลามันจะเข้ามากินเหยื่อบ่ ครับ ตรงนี้ครับ นี่เป็นหอยเชอรี่ครับ ก็จะปักไว้เลย ครับผม นะครับ แล้วก็จะไปต่อ ครับจะมีอยู่สองที่ครับผมที่เป็น คลองน้ำไหล นะครับแต่ทั้ง บ่อปลายายพิมพ์ครับ ก็จะไปอีกลองเบิ่ง เผื่อหมานครับ ครับ ลงไปเลยครับผม ครับช่วงนี้ก็ฝนก็ยังรินปรอยๆอยู่ครับ เมื่อกี้ก็มา เห็นนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ครับก็จะใส่ลงไปอีกหนึ่งหลังครับ กี้ก็เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ครับ นะครับ แล้วก็มาใส่รัด หาคล้องไว้ครับ เพื่อหมานครับผม ครับอีกหลังก็จะมาใส่อยู่ ประมาณนี้แหละครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวจะหาวางใส่เองครับ เขายีพิมพ์ก็งามครับ นี่ครับ เขายีพิมพ์งามครับหลังจากที่ถอนหญ้าออกครับ งามอีหลี ครับใส่ไว้แล้ว ครับผมอีกประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่งครับจะมาเบิ่งว่า จะมีปลาเขามากินบ่ นะครับ เหมือนมีปลาเขามาตอดอยู่ครับผม เดี๋ยวไป นั่งถ่ายอยู่กระท่อมครับ กระท่อมน้อย ครับ ส่วนการมื้ออื่นเช้าจั่งสิลงมายามครับ นี่ครับเป็นทางน้ำไหล นะครับ ไปลงมือ ครับก็ เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับว่าจะได้ผลบ่ครับผม ครับพามา ยามครับ ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นครับผม หลังแรกครับ นิดซิม ครับ ถ้าบ่ได้ก็มื้อเช้าเลยครับจั่งสิพา พี่น้องมายามครับหลังที่สองก็ นิดซิมครับ ครับไปหลังที่สามครับ เดี๋ยวมื้อเช้าสิตื่นเช้าครับพา ท่านผู้ชมมายามกัน ทางนี้ก็ บ่มีหยังครับ เงียบครับ สงสัยสิกลับไปนอนแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าสิมาเบิ่งใหม่ ครับ ครับเดี๋ยวมื้อเช้าจั่งสิได้พาท่านผู้ชมมายามกันครับว่ามันสิได้บ่ครับผม สวัสดีครับ ตื่นมื้อเช้าครับฟังเสียงไก่ขันครับผม เห็นขี้แต่เป็นแดงจึ่งครึ่งครับ อยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ไปครับผม พาท่านผู้ชมไปยามเบ็ดครับ ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับผม ก็ยังมี เข้าฝนอยู่ครับมาเบิ่งว่าวันนี้มันสิตกบ่ครับฝนก็ได้ ผมตรงกับวันพระครับผมเป็นวัน บุญกสากพอดีครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับผม ครับนี่กับ ท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศแบบนี้ก็ ครับ สดชื่นสดใสครับผม นี่ครับ ปลาขาวยายพิมพ์ก็งามครับ ใกล้สิ ออกพรรษาแล้วก็เดี๋ยวก็ตั้งท้องแล้วครับ นี่ครับบักหอย หอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวเก็บโอกหอยนำนะครับ เก็บโอกหอยนำครับผม หลังแรก รวนครับ หลังที่สองก็ รวนครับ บ่ได้เลยครับวันนี้ หลังที่สาม รวนคือกันครับ หืม มันกำลังนี่ สงสัย โอ้ล้วน บ่มีหยังครับหลังนี้ หอยเชอรี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่ก็ลอนครับผม สาครับบ่ได้หยังเลยครับผม ครับ อยู่กับ ท้องไร่ท้องนา เบิ่งบรรยากาศ หน้าป่าเขาครับ นะครับก็บรรยากาศเช้านี้ครับ ยามเบ็ด บ่ได้จักโตครับผม เดี๋ยวก็สิได้ เก็บบักหอยไปต้มครับผมไว้ถ้าก้อย ครับรอบหน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่ ครับ พอเมื่อคืนมาก็แบบ มันก็ดึกแหน่ครับมาฟ้าวๆครับก็เลยเอาบรรยากาศแบบว่า ทดลองเบิ่งครับว่ามาตอนช่วงดึกๆมันสิปลามันสิกินเบ็ดบ่ ครับ สำหรับเช้านี้ก็ เบิ่งกับบรรยากาศครับ ท้องไร่ท้องนาครับผม กับเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ นะครับจากลากันไปครับผมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนำครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม กิมกอยPlazaพาเลาะครับผมขอบคุณครับ